รักน้ำรักป่า
รักซากุระ
วันนี้เรายังอยู่กันที่ทริปเหนือ 4 วัน 3 คืนครับ และจะพาขึ้นไปชมความสวยงามของดอกซากุระเมืองไทยนะครับ ที่ดอยอ่างขางครับ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและก็ไอเย็นๆที่ดอยแม่สลองครับ อาหารพื้นเมืองที่นิยม และไร่ชา101นะครับ ที่บรรยากาศดีมากๆ จุดบรรจบของไทย พม่า ลาว สามเหลี่ยมทองคำ ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ กวานพะเยา การผสมผสานศิลปะของล้านนาและญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ที่วัดพระธาตุดอยพระชาน สวัสดีครับทุกคนตามมาเสกกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ นี่คือความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เราไปกันที่ห้วยตึงเท่าและฮิโนกิแลนด์มาครับ และในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นทริปครึ่งหลังนะครับของทริปเหนือของเราครั้งนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะพาขึ้นดอยอ่างขาง ดอยแม่สลองและยาวไปที่พะเยาและลำปางครับ แต่ตอนนี้นะครับเราก็กำลังโดยสารรถสองแถวนะครับ เพื่อขึ้นไปที่ดอยอ่างขางครับ ที่ดอยอ่างขางนะครับก็เป็นเหมือนสวรรค์ของคนที่รักธรรมชาติครับ ที่นี่มีทั้งสวนดอกไม้เมืองหนาวหลากสี และผลไม้สดๆจากสวนเช่นสตรอเบอรี่และบ๊วยครับ ทิวทัศน์ภูเขาและก็ทะเลหมอกในยามเช้าสวยสุดๆเลยครับ และที่นี่นะครับก็จะมีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีเลยครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 องศาเซลเซียสครับ ทางขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชันอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ตรวจเช็คสภาพรถกันให้ดีๆ แล้วก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ พอเรามาถึงจุดนี้นะครับ ก็เริ่มเห็นดอกไม้ที่เป็นสีชมพูบนต้นนะครับ คล้ายดอกซากุระแล้วครับ นี่ก็คือซากุระเมืองไทยนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกพญาเสือโคร่งครับ โดยทั่วไปนะครับก็จะบานในช่วงปลายธันวาจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ และช่วงที่สวยที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในราวเดือนมกราคมครับ และเมื่อสองข้างทางนะครับ เมื่อถึงฤดูออกดอกเนี่ย จะกลายเป็นอุโมงค์ซากุระเมืองไทยสีชมพูที่สวยงามตระการตามากๆเลยครับ นอกจากพญาเสือโคร่งที่หลายคนเรียกว่าซากุระเมืองไทยแล้วนะครับ ยังมีการปลูกซากุระญี่ปุ่นแบบแท้ๆอีกด้วยครับ และโดยทั่วไปนะครับซากุระญี่ปุ่นที่อ่างขางเนี่ยก็จะบานช่วงปลายมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ครับ จะบานช้ากว่าพญาเสือโคร่งเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าปีไหนนะครับอากาศเย็นจัดต่อเนื่องนะครับ อาจจะได้เห็นทั้งพญาเสือโคร่งกับดอกซากุระญี่ปุ่นเนี่ยบานใกล้ๆกันเลย รักน้ำรักป่า
รัก ซากุระ <laughs> อันนี้ซากุระนะไม่ใช่พญาเสือโคร่งเนี่ย น่ารักนะดูดิ ดอกมันน่ารักนะ หันสัตว์ออกไปก็จะเต็มต้นไปหมดเลย
ถ้ามาในช่วงกลางถึงปลายมกราคมนะครับ ก็จะมีโอกาสได้เห็นทั้งพญาเสือโคร่งและดอกซากุระญี่ปุ่นเนี่ย บานไล่ต่อกัน กลายเป็นไฮไลท์ที่วิเศษมากๆเลยครับ ซากุระญี่ปุ่นที่อ่างขางนี่ก็จะเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ในประเทศไทยครับที่สามารถปลูกได้ เพราะที่นี่มีอากาศที่หนาวจัดและสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,400 เมตรครับ นักท่องเที่ยวหลายคนจึงเรียกที่นี่ว่า ญี่ปุ่นย่อส่วนบนดอยสูงของไทยครับ และจุดนี้นะครับก็เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวครับที่จัดตกแต่งอย่างสวยงาม ทั้งดอกไม้ ดอกไม้ประดับและก็พันไม้หายากจากต่างประเทศครับ โดยแบ่งเป็นแปลงดอกไม้หลากสีสันบานสลับหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีครับ และมีบรรยากาศโรแมนติกคล้ายๆกับสวนยุโรปอีกด้วย เป็นหนึ่งในมุมถ่ายรูปยอดฮิตนะครับของดอยอ่างขาง นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินเล่นชมดอกไม้ถ่ายภาพและเรียนรู้การปลูกไม้เมืองหนาวไปพร้อมๆกันได้ด้วยครับ
ดูสิ
และอีกจุดนะครับที่เป็นไฮไลท์เด็ดของดอยอ่างขางเลยก็คือสวนบ๊วยครับหรือที่หลายคนชอบเรียกว่าดอกเหมยครับ และจุดนี้เนี่ยห้ามพลาดกันเลยนะครับ ดอกบ๊วยนะครับโดยทั่วไปก็จะบานในช่วงประมาณปลายธันวาคมถึงมกราคมครับบานพร้อมๆกับดอกพญาเสือโคร่งนะครับ และในบางปีนะครับถ้าโชคดีเราก็จะได้ชมทั้งซากุระเมืองไทยและก็ดอกบ๊วยในทริปเดียวกันเลยครับวิเศษมากๆเลยครับ และมาถึงอีกหนึ่งที่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่ต้องห้ามพลาดเลยครับ ของดอยอ่างขางก็คือไร่ชา 2,000 ครับ ชื่อเท่ๆแบบนี้ไม่ได้แปลว่ามีชา 2,000 ต้นนะครับ แต่หมายถึงว่าที่นี่อยู่สูงเกือบ 2,000 เมตรครับ เหนือระดับน้ำทะเลครับ ในไร่ชา 2,000 นี้นะครับ ก็จะเป็นชาอู่หลงนะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้ามาจากไต้หวันครับ ซึ่งถือว่าเป็นชาที่มีคุณภาพสูงระดับพรีเมียมของไทยเลยทีเดียวครับ ไร่ชาบนเนินเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบขั้นบันไดครับ ก็มีความสวยงามนะครับ บรรยากาศนี่เงียบสงบ เย็นสบายเหมาะกับการเดินเล่นและก็การถ่ายรูปครับ มองลงมาก็เห็นแปลงชาสีเขียวเข้มสลับกับทิวเขาสุดสายตาครับ และชาที่นี่นะครับก็จะเขียวสดตลอดทั้งปีเลยครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่พวกเราชอบมากเลยครับ เพราะว่าจะเป็นการตัดกันระหว่างต้นไม้สองสีนะครับ เป็นต้นไม้สีเขียวแล้วก็ดอกพญาเสือโคร่งที่เป็นสีชมพูครับ ที่นี่นะครับนอกจากจะชมแปลงปลูกชาแล้วก็ถ่ายรูปในวิวมุมสูงสวยๆแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถแวะชิมจิบชาพันธุ์อื่นๆได้อีกนะครับของโครงการหลวง และตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไร่สตรอเบอรี่กันครับ แต่นี่คือมันเผาครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดนักท่องเที่ยวนะครับที่มาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมกับไร่สตรอเบอรี่ครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นสินค้าพื้นเมืองครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับของที่ระลึกหรือเครื่องประดับครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็เดินกันค่อนข้างเยอะครับ ประกอบกับว่าเราเดินผ่านมันเผากับไข่ปิ้งเนี่ยหลายเจ้ามากๆเลยครับ และสุดท้ายครับ ด้วยความทนไม่ไหวครับ เราก็จัดมันเผาจนได้ครับ <laughs> อยากรู้ว่าถ้ามันเผาสดๆธรรมชาติอย่างนี้นะครับ รสชาติจะเป็นยังไงอร่อยหรือเปล่า ไร่สตรอเบอรี่ดอยอ่างขาง อยู่ในเขตสถานีเกษตรหลวงอ่างขางครับ และเป็นพื้นที่ของชาวบ้านบนดอย ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ก็ปลูกกระจายหลายไร่อยู่บนเนินเขาครับ บางแปลงเนี่ยลดหลั่นกันมาเป็นขั้นบันได ที่นี่ปลูกด้วยสตรอเบอรี่สายพันธุ์เมืองหนาวนะครับ รสชาติก็จะออกหวานอมเปรี้ยวครับ สดฉ่ำปลูกด้วยอากาศและดินที่เหมาะสมครับ จริงๆ เราก็จัดมาหลายกล่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราถ่ายไม่ทันเลยครับ เพราะว่าหมดก่อนครับ อร่อยจัด <laughs> ในบางฤดูกาลนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมไร่ถ่ายรูปนะครับ อีกทั้งยังสามารถเก็บสตรอเบอรี่สดๆจากต้นได้อีกด้วยครับ
ตรงนี้นะคะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ แล้วก็มีลานจอดฮอด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะคือจุดชมวิวค่ะ รอบๆ ต้นไม้ค่อนข้างแบบใหญ่มาก
จุดนี้นะครับก็เป็นจุดลานกางเต็นท์นะครับของดอยอ่างขางครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติแบบแนบชิดนะครับ สัมผัสทะเลหมอกยามเช้า แล้วก็นอนดูดาวเต็มท้องฟ้าในยามค่ำคืนนะครับ ที่นี่มีบริการนะครับ ลานกางเต็นท์น้ำไฟแล้วก็ห้องน้ำด้วยครับ แต่วันนี้เราไม่ได้พักที่ดอยอ่างขางนะครับ ก่อนอื่น แวะหาอะไรรองท้องนะครับ แล้วเราก็เตรียมเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักที่ดอยแม่สลองครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ที่พักที่เราจะพักกันในคืนที่ 3 นะครับ วันนี้เราจะพักกันที่ทวินฟาร์มดอยแม่สลองครับ ตอนนี้นะครับเราก็ลงไปจอดรถที่ด้านล่างครับ ก็จะมีที่จอดรถเอาไว้ให้ ที่พักทวินฟาร์มนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ดอยแม่สลองครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ ที่พักก็จะเป็นสไตล์จีนประยุกต์ครับ ออกแนวกลิ่นอายของความโบราณนิดหน่อยนะครับ ผสมผสานกับธรรมชาติของภูเขาและไร่ชาครับ มีบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติครับ อีกทั้งนะครับที่พักที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวครับ มีความเป็นสัดส่วนนะครับ เพราะว่าห้องพักแต่ละห้องเนี่ยก็แยกกันเป็นหลังๆเลย และในแต่ละห้องพักนะครับก็จะมีระเบียงส่วนตัวครับ ไว้สำหรับมองเห็นวิวภูเขาลำธารนะครับ หรือว่าพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินครับ และที่นี่นะครับก็มีบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายแบบ Wi-Fi ฟรีทั่วที่พักครับ และยังมีอาหารเช้าบริการถึงห้องพักอีกด้วยครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินไปที่ห้องพักครับ ก็ไปดูกันว่าห้องพักของเราเนี่ยเราจะได้วิวที่สวยหรือเปล่านะครับ
ถึงแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาพักที่ดอยแม่สลองนะคะ ที่พักชื่อทวินฟาร์มค่ะ เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำคือเข้าไปได้เลย แล้วก็มองออกไปก็จะเป็น กระจกใสนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะจะมีทั้ง ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ทีวีค่ะ ที่พักเสริมเตียงได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินพอดีแล้วตอนนี้นะครับเราก็เริ่มหิวกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทานอาหารพื้นเมืองนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเรา และแล้วเราก็ได้เป้าหมายของเรานะครับ เมนูที่เราจะขาดไม่ได้เลยวันนี้นะครับ นั่นก็คือขาหมูยูนานครับ ยังไม่ได้กินแปลว่าเหมือนมาไม่ถึงครับ ขาหมูที่มันเปลวๆควันร้อนๆนะครับ ทานตอนอากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของความอบอุ่นได้ดีเลย เสริมด้วยผัดผักกูดและซี่โครงทอดเกลือครับ รวมถึงยังมีผัดเห็ดอีกด้วย โอ้โห กลับไปคราวนี้นะครับ บอกเลยน้ำหนักขึ้นหลายโลเลยครับ <laughs> โอ้โห แต่ละอย่างเนี่ยมันๆทั้งนั้น หลังจากทานข้าวกันเสร็จครับ ก็กลับที่พักมาชมพระอาทิตย์ตกดินครับ แต่ว่าเรากลับมาไม่ทันครับพระอาทิตย์ตกไปแล้ว <laughs> เราเห็นกินสำคัญกว่าครับ <laughs> กลับมาไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดพะเยาครับ อากาศยามเช้าที่ดอยแม่สลองครับ ตื่นเช้ามานะครับ อาหารก็มาเสิร์ฟถึงห้องอย่างนี้แล้วครับ ดอยแม่สลองนะครับ ก็เป็นยอดเขาที่มีความสูงประมาณ 1,800 เมตร จากระดับน้ำทะเลครับ เหมาะสำหรับการชมวิวทะเลหมอกและก็พระอาทิตย์ขึ้น และที่ดอยแห่งนี้นะครับ ก็มีไร่ชาจีนยูนานที่สวยงามมากๆครับ และวันนี้นะครับเราก็จะพาไปที่ไร่ชา101ด้วยครับ
แล้วขึ้นมานั่งเลยเนี่ยนะ ยังไงลูกมานวดเหรอ ฮะ ยังไง ไม่ได้ลูกที่บ้านมีแมวเยอะแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ตายละ เฮ้ยมันปล่อยคลื่นด้วยเธอ ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้ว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 
เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางมากันต่อที่ไร่ชา101นะครับ แล้วเราก็มาถึงไร่ชา101บนดอยแม่สลองแล้วครับ ที่นี่ถือเป็นไร่ชาอู่หลงที่ขึ้นชื่อและมีวิวไร่ชาแบบขั้นบันไดรายล้อมไปด้วยภูเขา 360 องศาครับ เดินชมชาใบเขียวๆในแถบขั้นบันไดนะครับ ลมเอื่อยๆพัดเย็นๆนะครับ พร้อมจิบชาหอมกลุ่นเนี่ย บรรยากาศเนี่ยดีจนแทบไม่อยากจะลาจากที่นี่เลยครับ และที่นี่นะครับก็มีบริการชิมชาคุณภาพฟรีหลายชนิดครับ เช่น ชาอูหลงก้านอ่อน และมีการแนะนำวิธีการชงชาสไตล์จีนให้เราด้วยครับ มาที่นี่นะครับก็อย่าพลาดมุมถ่ายรูปเด็ดๆนะครับ ก็คือตรงไร่ชา101เนี่ยแหละครับ ดูสิครับพาโนรามาเลย โอ้โหธรรมชาติสุดๆครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ คุณนิชชี่ก็บอกว่า ขอวิ่งเล่นในสวนชาหน่อยเอ้ยอยากวิ่งแต่ก็ขอวิ่งครับ <laughs> เห็นว่าไม่มีคนนะครับ วิ่งใหญ่เลยแต่จริงๆนี่หลายเทคนะครับ เพราะว่าลื่นล้มไปหลายทีมกัน <laughs> และเราก็มากันต่อครับ และเราก็ยังอยู่ที่เชียงรายครับ เราก็จะมากันที่จุดชมวิว 3 ประเทศครับ เป็นพื้นที่ไทยลาวและเมียนมามาบรรจบกันครับ โดยมีแม่น้ำโขงและแม่น้ำลวกไหลมาบรรจบกันครับ ซึ่งเป็นจุดโด่งดังในอดีตนะครับ เนื่องจากเป็นแหล่งปลูกฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยไปแล้วครับ สถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยค่อนข้างงดงามเลยทีเดียวครับ สัญลักษณ์ที่คู่กับสามเหลี่ยมทองคำแห่งนี้นะครับ ก็คือพระพุทธนวาลานตือ พระพุทธรูปทองเหลืององค์ใหญ่ประดิษฐานที่ริมแม่น้ำโขงครับ และจุดนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิว 3 ประเทศครับ ที่สามารถมองเห็นฝั่งไทย ลาว และเมียนมาได้พร้อมๆกันครับ และจุดนี้นะครับก็มองเห็นแม่น้ำสองสายนะครับ ที่มาบรรจบกันได้อย่างชัดเจนเลยครับ ดูสิครับ สีนี่แตกต่างกันมากเลยครับ และที่นี่นะครับก็ยังมีกิจกรรมล่องเรือแม่น้ำโขงครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถนั่งเรือหางยาวชมวิวสองฝั่งแม่น้ำนะครับ และบางทริปนะครับสามารถแวะฝั่งลาวได้อีกด้วยครับ และนี่แหละครับ สามเหลี่ยมทองคำจุดที่เราสามารถยืนอยู่เมืองไทย แต่เห็นทั้งลาวและเมียนมาในสายตาเดียวครับ เดินทางจากเชียงรายครับ ตรงยาวๆมาที่พะเยาเลยครับ และเราก็พักกันที่นี่ครับ
วันนี้นะคะเรามาพักกันที่โรงแรมเอบิสนะคะ ห้องพักแบบ ใหม่สะอาดแล้วก็ดีมาก ที่นี่นะคะ ถูกด้วย 3 คนตกประมาณเท่าไหร่นะ 700 กว่าบาท 780 บาท นี่ค่ะ นี่ แล้วเขาก็จะมีมินิบาร์ มีตู้เย็น คือของในเนี้ยทั้งหมดคือกินได้หมดเลยนะคะ ว้าย ขอโทษค่ะ อันนี้ของเรา อันนี้ของเรา นี่ค่ะ กินได้หมดเลย แล้วก็ มีชมวิวด้วย แล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่เห็นน้ำ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นกวานพะเยานะคะ เห็นวิวแม่น้ำด้วยค่ะ เขาเรียกน้ำแม่น้ำหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ นี่ค่ะ แล้วก็มีทีวีนะคะ มีทีวีแล้วก็นี่ค่ะ ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็คือ ห้องน้ำเขาใช้พื้นที่แบบ โอเคเลย แล้วก็ไม่ได้แคบนะคะ มีกระจกทำให้ห้องดูโปร่งและกว้างขึ้นค่ะ จากวิวระเบียงนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นวิวกวานนะคะ ห้องพักแบบดีมากเลยอ่ะ แนะนำเลย เห็นที่จอดรถด้วย
และที่พักของเรานะครับก็ติดกับกวานพะเยาเลยนะครับ แค่เดินลงมาก็ถึงแล้วครับเนี่ย
นี่ตรงนี้ก็สวยนะ นะเป็นไง
กวานพะเยานะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาครับ เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคเหนือครับ และเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยครับ โดยมีพื้นที่กว่า 12,000 ไร่ครับ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ มองไปก็จะมีภูเขาล้อมรอบอีกด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับเขาว่ากันว่านะครับที่นี่เนี่ยก็มีวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่สวยติดอันดับต้นๆของภาคเหนือเลยครับ และบรรยากาศนะครับ ก็โรแมนติกมากๆเลยครับ กวานพะเยาแห่งนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีดีแค่วิวพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ยังมีตำนานเมืองใต้น้ำที่ชวนขนลุกเบาๆอีกด้วยครับ เล่ากันว่านะครับ แต่ก่อนตรงนี้ไม่ใช่ทะเลสาบครับ แต่เป็นเมืองใหญ่ที่ชื่อว่า เมืองโบราณโคตรบุรพาครับ เมืองนี้รุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับ โดยมีวัดอารามและกำแพงเมือง ผู้คนคึกคักครับ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดครับ บางตำนานก็บอกว่า เพราะคำสาปของพญานาค บางก็ว่าเจ้าเมืองครองเมืองอย่างผิดทำลองคองธรรมครับทำให้เกิดอาเพศ ฟ้าฝนตกไม่หยุด น้ำไหลบ่าทั่วเมืองทั้งเมืองจมหายไปอยู่ใต้น้ำเลยครับ เหลือไว้เพียงเจดีย์โบราณและวัดเก่า ที่ยังคงอยู่ก้นกวานจนถึงทุกวันนี้ เช่น วัดติโลกอาราม ซึ่งปัจจุบันยังสามารถนั่งเรือไปกราบไหว้กลางน้ำได้ และนี่ก็คือตำนานเรื่องเล่า เช้านี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่กวานพะเยาครับ เรามาที่จุดเช็คอินครับ พญานาคพ่นน้ำหรือพญานาคคู่ครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันด้วยครับ
ตอนนี้อยู่ที่นะคะ แอล พะเยาม่วนใจกวานพะเยา
แล้วเราก็ไปกันต่อครับ เราออกจากพะเยานะครับ ตรงสู่ลำปางเลย เราจะมากันที่วัดพระธาตุดอยพระชาติตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ ในตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับ เป็นศาสนสถานที่สำคัญผสมผสานศิลปะล้านนาและญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวครับ และนี่นะครับก็เป็นศิลปะจากญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งหนึ่งนี่จะเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปไดบุสึจำลองจากวัดโคโตคุในประเทศญี่ปุ่น องค์พระไดบุสึนะครับก็จะเป็นสีเขียวอมฟ้าครับ หน้าตักก็จะกว้างประมาณ 14 เมตร สูงประมาณ 23 เมตรครับ ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาท่ามกลางธรรมชาติ และภูเขาที่เขียวขจีครับ เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยพูดถึงนะครับเพราะให้บรรยากาศที่โรแมนติก เงียบสงบเหมือนญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ และรอบๆองค์พระนะครับก็จะมีโคมไฟญี่ปุ่นหรือโคมแดงครับ รวมถึงซุ้มประตูโทริอินะครับ และป้ายขอพรแบบญี่ปุ่นเอมะ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ประเทศไทยครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นศิลปะล้านนาครับ เป็นพระธาตุดอยพระชานนะครับ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขามองเห็นได้ชัดเจนครับ และเป็นจุดที่ศรัทธาของชาวอำเภอแม่ทะและนักท่องเที่ยวครับ คนท้องถิ่นนะครับก็เชื่อว่าถ้าหากได้ขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยพระชานแล้วเนี่ยนะครับ จะได้รับพรเรื่องความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับ และที่นี่นะครับก็จะมีประเพณีขึ้นดอยพระชานครับ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับในช่วงวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 ประมาณก็จะเป็นช่วงพฤษภาคมครับ โดยพุทธศาสนิกชนนะครับ ชาวตำบลป่าตันและก็ตำบลใกล้เคียงครับ จะพากันเดินขึ้นดอยมาสักการะพระธาตุบนยอดเขาครับ และก็จะมีการจุดบั้งไฟครับ บูชาพระธาตุและการแข่งขันบั้งไฟอีกด้วยครับ เมื่อเรานมัสการพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินผ่านซุ้มประตูนะครับ เพื่อลงบันไดนาค 628 ขั้นครับ ซึ่งบันไดนาคแห่งนี้นะครับ ก็เปรียบเหมือนการก้าวข้ามบาปกรรม และก็เป็นการแสดงถึงความศรัทธาและก็ความเพียรพยายามครับ และนาคนะครับก็ยังหมายถึงสะพานที่เชื่อมโลกมนุษย์สู่แดนสวรรค์ ดังนั้นเนี่ยถ้าการเดินผ่านบันไดนาคนะครับ จึงเปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่ธรรม และก็จบไปแล้วครับ และนี่ก็คือทริปเหนือ 4 วัน 3 คืนกับตามมาเสครับ บอกเลยนะครับว่าอัดแน่นทั้งที่เที่ยว ทั้งที่กิน ทั้งวิวสวยครับ ใครดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันทริปหน้า ตามมาเซ